สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป โอ้พี่น้อง พามาเล่นหิมะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ หิมะทางเข้าบ้าน เอเล่แล้วพี่น้องโต๊ะกินแล้วพี่น้องวันนี้ นี่พี่น้องลอยกลับมาเทศงานเพิ่นว่าโอ้คุณเอเล่แล้วพี่น้องเพิ่นสิล่ะ คุณ สี่โมงแลงเด้อพี่น้องนี่เลิกงานมานี่ หิมะทางนี้ก็ยากครับรถเกรดยังบ่มาพี่น้อง อันนี้สิได้เกรดเองได้พี่น้องได้นี่ นี่ครับผมเกรดไปทางนี้ล่ะพี่น้อง ทางเข้าบ้านนี่ล่ะอ่ะไปพี่น้อง เล่นหิมะด้วยกันครับผม นี่พี่น้องเกรดทางเขาเฮือน เขาตั้งข้างนี่พี่น้อง นี่ครับผม ก่อนอื่นต้องใส่ถุงมือก่อนครับ หนาวด้วยพี่น้องเลย <coughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเมืองนอกเมืองหน้า ต้อง เกตเองด้วยครับนี่ บ่ได้เกตว่าอันตักออกเพราะมันเป็นทางยางทื่อๆพี่น้องนี่ นี่ครับผม <coughs> ไปพี่น้องเล่นที่มาน้ำกันครับ โอ้ ออกกำลังกายไปในตัวพี่น้องเอ้ย หุ่น ขันจงวันนี้เอง หลายกว่าเก่าเลยครับ หุ่น โอ้ นี่ บ่ได้ย่างครับ เทื่อขยอกขยะไปถิ่มครับผม นี่ โอ้ เศร้าแหกเพื่อนพี่น้องเอ้ย ทางเข้าบ้าน นี่นะครับ คันอยู่บ้านเป็นหลังให้ข้าคนนี้ได้พี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดเองเบิดได้ครับนี่ อันนี้อพาร์ตเมนต์นี่เขามีรถ มาเก็บอยู่ครับ นี่พี่น้อง โอ้โห ท่านเอเล่ พี่น้องเอ้ย โอ้พาเบิ่งพี่น้อง ซึมเขา ทางนี้ครับผม พี่น้องเบิ่ง นี่ครับเข้าระเบียง นี่ครับผม คุณนะ คุณ ขนาดอันนี้มีที่กันไว้ได้นี่พี่น้องเบิ่ง ท่านบอกกันไว้นี่ก็สิ <coughs> เขามาเบิดแล้วครับนี่นี่ครับ แมนเบิดนี่พี่น้องเลย นี่ขนาดกันอันนี้กันไว้เลยครับนี่ยังเขามานี่ อันนี้เป็น ช่องฟิตอัตโนมัติครับผมอาหารอยู่นี่นะพี่น้อง ใช่ นี่ครับผม อันนี้ขนาดที่กันไว้กันบอกกันไว้นี่ปิวของมาเบิดแล้วครับนี่ นี่ของขั้วครับผม ในบ้านนี่แหละครับพี่น้องเตะบอลนี่ครับจังหน่อยนี่ กวดความสะอาดแป๊บนึงกันครับ ขี้มูกก็เก็บพี่น้องเอ้ย กวดเงื่อนบ่เป็นกวดตรงนี้วันก็กวดที่พื้นเด้อนี่พี่น้อง กวดหิมะ นี่ ไปส่งลูกของพี่น้องมาดิ ไปรออยู่รถเลยลูก สวัสดีครับ เอ่อส่งเตะบอลนี่มาถึง นี่ล็อกไปที่เก่าพี่น้อง นี่ โอ้บ่หนาวบ่ ไฟอเล็กไม่หนาวเหรอไม่ใส่กางเกงขายาว ไม่ใส่กางเกงขายาว ไปขึ้นขึ้นไปรถ คุณน่ะมีแต่เพิ่นนี่หูจะความผู้เดียวหมู่เดียวกันได้พี่น้องเพิ่นใหญ่ๆก็หมู่ เอานี่แหละครับพี่น้องไปส่งพอกันใหม่ได้พี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมเหมือนเดิมครับสวัสดีครับและสวัสดีครับผม โอ้พี่น้อง